เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่สองกุมภาพันธ์วันนี้เช้าครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่กันก่อนกับเรื่องราวของมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าเจ้าปัญหาของทีมครับที่ล่าสุดกำลังจะได้ที่ลงแล้วเมื่อตามรายงานของสองนักข่าวดังระดับ tier หนึ่งเลยนะครับของ The Atlantic อย่างดาวิดออนสตีนและก็ลอรี่วิทเวลได้เปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างแอสตันวิลล่ากับมาคัส แรชฟอร์ดนั้นมีความคืบหน้าไปอย่างมากและนักเตะนะก็ใกล้จะได้ย้ายร่วมทีมสิงห์พยองด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้แล้วเลยครับหรืออาจจะมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดร่วมเข้ามาอยู่ด้วยและฝั่งแอสตันวิลล่าเองก็จะจ่ายค่าเหนื่อยครอบคลุมในส่วนมากของมาคัส แรชฟอร์ดให้กับเจ้าตัวด้วยครับ ในขณะที่อีกหนึ่งนักข่าวคนดังอย่างฟลาบิซโอโรมาโนก็ได้ออกมารายงานไปทำนองเดียวกันนะครับว่ามาคัส แรชฟอร์ดตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับแอสตันวิลล่าได้แล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่แอสตันวิลล่าเนี่ยตกลงสัญญาการยืมตัวพร้อมพ่วงเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกอย่างก็จะเสร็จสิ้นแล้ว ในส่วนอัปเดตจากทางคริสวีเลอร์อีกหนึ่งสายข่าวแมนยูไนเต็ดของ Daily Mail นะครับได้ออกมาพูดถึงดีลการย้ายทีมของแรชฟอร์ดเช่นกันครับว่ามาคัส แรชฟอร์ดได้กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เจ้าหน้าที่ของสโมสรที่แคริงตันไปแล้วโดยสำหรับเรื่องค่าเหนื่อยนะครับแอสตันวิลล่าจะจ่ายให้กับแรชฟอร์ดจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จากทั้งหมด สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งนั่นก็คือแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยจะต้องจ่ายส่วนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับนักเตะครับส่วนโบนัสอื่นๆนะแอสตันวิลล่าจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด มาต่อกันที่รายงานของทางมาติส แตลแนวรุกวัย สิบเก้า ปีจากบาเยิร์นมิวนิกกันนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามเจรจาดึงตัวมาร่วมทีมโดยกับรายงานล่าสุดจากทางฟลอเรน เพลเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปยังบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งในช่วงดึกที่ผ่านมาเพื่อทำการพูดคุยถึงการยื่นข้อเสนอดึงตัวดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมซึ่งทัพปีศาจแดงของเรานะครับกำลังเตรียมการพูดคุยและก็การยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมเพื่อขอยืมตัวมาติส แตลต่อทีมเสือใต้ซึ่งการดึงตัวมาติส แตลครั้งนี้นะครับก็เป็นการนำเข้ามาแทนที่มาคัส แรชฟอร์ดที่มีแนวโน้มสูงอย่างมากว่าจะย้ายไปแอสตันวิลล่าแบบยืมตัวเช่นกันในตลาดมกราคมนี้และนอกจากข่าวลือร่วมกับมาติส แตลแล้วนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมจากฟลอเรน เพลเทนเบิร์กระบุว่าเลออนเบลลี่ปีกตัวจี๊ดของแอสตันวิลล่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่กำลังพิจารณาดึงตัวมาร่วมทีมเช่นกันซึ่งการย้ายทีมของเลออนเบลลี่นั้นจะเป็นดีลที่แยกออกมาจากมาคัส แรชฟอร์ดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นสำหรับตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นมาติส แตลหรือว่าจะเป็นเลออนเบลลี่ทางแมนยูไนเต็ดนะกำลังพิจารณาจะดึงตัวใครคนใดคนหนึ่งมาร่วมทีมก่อนถึง deadline ตลาดวันจันทร์นี้อย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของไตเรลมาเลเซียที่กำลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักนะครับกับการย้ายไปร่วมทีมเบนฟิก้าในโปรตุเกสแบบยืมตัวอย่างไรก็ตามครับในช่วงดึกที่ผ่านมาก็มีความคืบหน้าเข้ามาจากฟลาบิซโอโรมาโนที่เปิดเผยว่าตอนนี้การเจรจาระหว่างเบนฟิก้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการยืมตัวแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ได้ล่มลงเป็นที่เรียบร้อยเลยครับหลังจากที่เบนฟิก้าไม่สามารถตกลงเงื่อนไขค่ายืมตัวและก็ออปชั่นซื้อขาดตามที่แมนยูไนเต็ดต้องการได้ถึงแม้ว่าการเจรจาส่วนตัวระหว่างนักเตะกับเบนฟิก้านั้นจะคุยกันได้ลงตัวแล้วก็ตามโดยที่ฟราบิซโอโรมาโนนะครับก็กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้ว่าไตเรลมาเลเซียได้กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วก็จริงเนื่องจากว่าเจ้าตัวค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้ย้ายออกอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้โอกาสแรกก็คือเบนฟิก้านั้นจบลงไปแล้วครับอย่างไรก็ตามทางเรอัลเบติสทีมจากสเปนและก็กลาสโกเซลติกของสกอตแลนด์ยังอยู่ในการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงจากนี้ครับก็น่าจะมีความคืบหน้าจากทั้งสองทีมดังกล่าวเข้ามาเพิ่มเติมแล้วครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรชฟอร์ดกันอีกสักหน่อยนะครับกับความเห็นจากทางคาเวโซเฮโคนักข่าวอาวุโสของ Sky Sports นะครับซึ่งเขาได้พูดถึงโอกาสที่แรชฟอร์ดจะได้ย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าที่กำลังมีข่าวแรงขึ้นมาในช่วงดึกที่ผ่านมาโดยทางโซเฮโคครับก็มั่นใจว่าหากแรชฟอร์ดตัดสินใจเลือกย้ายมายังแอสตันวิลล่าเขาจะกลายเป็นคนสำคัญในทีมของอูไนเอเมรี่อย่างแน่นอนและมันคงจะดีกว่าการที่เขาจะเลือกย้ายไปยังบาร์เซโลนาในสเปนด้วยเพราะที่นั่นการที่เขาจะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอคงไม่ใช่เรื่องง่ายและมันคงไม่ต่างจากการที่เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้อย่างแน่นอนครับโดยกับเรื่องนี้คาเวโซไฮโคได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า แอสตันวิลล่ากำลังวิ่งเต้นอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญากับกองหน้าเพิ่มเติมในอีก สองถึงสาม วันจากนี้พวกเขาเพิ่งจะเสียจอห์นดูรานไปยังซาอุดิอาระเบียและก็เอมี่บูเอนเดียไปยังเยอรมนีแบบยืมตัวดังนั้นมันก็จำเป็นต้องหากำลังเสริมเข้ามาอย่างแน่นอนเมื่อดูจากทางเลือกและรายชื่อนักเตะที่เชื่อมโยงในรอบ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาคนที่เพิ่งเข้ามาในโผก็คือมาคัสแรชฟอร์ดเขาน่าจะเป็นนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแอสตันวิลล่าไปตลอด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจากนี้ ผมยังรู้มาว่าอูไนเอเมรี่เป็นแฟนบอลตัวยงของมาคัสแรชฟอร์ดและทุกคนก็ทราบดีว่าเขาพร้อมจะถูกปล่อยยืมตัวในตลาดนักเตะรอบนี้ด้วยแน่นอนหากให้เดาใจนักเตะนะคงอยากจะย้ายไปบาร์เซโลนามากกว่าแต่หากมองบนพื้นฐานความเป็นจริงแล้วขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพวกเขามีปัญหาในเกมรุกอย่างหนักเขายังไม่ได้ลงสนามเลยแล้วการจะไปที่สเปนและต้องแย่งตำแหน่งกับทั้งลามีนยามาลโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หรือว่าจะเป็นราฟินยายิ่งยากเข้าไปใหญ่หากเขาไปที่นั่นเขาจะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมออย่างที่ต้องการจริงหรือเปล่าล่ะ ดังนั้นผมว่าเขามีคำถามสำคัญคือว่าเขาควรจะลองพิจารณาโอกาสจากที่อื่นซึ่งดีกว่าที่บาร์ซ่าจะดีกว่าไหมล่ะอย่างแอสตันวิลล่าซึ่งที่นี่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเขาแต่เขาจะได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแน่นอน มาปิดท้ายกันที่ความเห็นของลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของทีมครับกับการพูดถึงข่าวลือระหว่างพอล ป็อกบาและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีกระแสว่ารูเบนอาโมริมอาจจะพิจารณาดึงตัวกองกลางวัย สามสิบ ปีกลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญาระยะสั้น สาม เดือน เมื่อเขาพ้นโทษแบนในเดือนมีนาคมนะครับซึ่งกับข่าวลือนี้ครับทางลุยส์ซาฮาก็รู้สึกเห็นด้วยอย่างมากหากว่ารูเบนอาโมริมจะดึงป็อกบากลับมาร่วมทีมจริงๆเพราะเมื่อพูดถึงเรื่องคุณภาพเขาอาจจะเป็นกองกลางที่ดีที่สุดของทีมได้ไม่ยากและก็จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนด้วยแต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องสภาพความฟิตเพราะว่านักเตะรั้งสนามไปค่อนข้างนานนั่นเองครับโดยกับเรื่องนี้ลุยส์ซาฮาได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าหากพอล ป็อกบาพร้อมจะกลับมาลงสนามผมเลยอยากจะเห็นแมนยูไนเต็ดดึงเขากลับมาร่วมทีมจริงๆนี่เป็นช่วงที่เหมาะสมที่เขาจะกลับมาช่วยทีมเพราะว่าเขาเก่งขนาดนั้นเลยล่ะ เมื่อเขาฟิตและอยู่ในฟอร์มที่ดีเขาอาจจะได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็กลายเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญในทีมของรูเบนอาโมริมได้ไม่ยากมันจะมีนักเตะสักกี่คนกันล่ะที่ดีกว่าเขาเมื่อเราพูดถึงเรื่องคุณภาพทักษะเขาคือเบอร์ต้นๆและเมื่อเทียบกับแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีตอนนี้หากว่าเขาฟิตเขาจะลงเล่นได้อย่างสบายด้วยมีนักเตะไม่กี่คนที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นได้จริงๆอย่างเช่นอามัด ดิยาโลในตอนนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นกับมันได้เนย์มาร์ก็เช่นกันและแน่นอนว่าป็อกบาก็เป็นเช่นนั้นมีนักเตะไม่กี่คนบนโลกที่สามารถทำได้อย่างพอล ป็อกบาทำได้ไอเดียการเล่นจินตนาการวิสัยทัศน์เขาอยู่อีกระดับจากกองกลางทั่วไปป็อกบาทำให้เรื่องยากกลายเป็นง่ายได้และสิ่งเหล่านี้แหละคือเหตุผลที่ผมอยากจะเห็นพอล ป็อกบากลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ